หลังจากที่ถวายภัตตาหารเช้าแล้ว หรือทำบุญเช้าแล้วนะคะ ที่ท้ายวัดพุคารัตนารามนะคะ ก็มีศาลศาลหนึ่งนะคะ ชื่อศาลปะกำช้างนะคะ ปะกำช้างก็คือเป็นวัสดุก็คือทำจากหนังวัวนะคะ แล้วก็เป็นเส้นยาวๆนะคะ หนาหรือว่ากว้างประมาณ 2-3 เซนนะ อันนี้เป็นช้างนะ ที่วันนี้จะมีการถวายช้างด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ไกรเดชและคุณนายนะ เป็นเจ้าภาพถวายช้างงวงลงนะ เป็นสัญลักษณ์ของความสงบร่มเย็นนะคะ มั่งคั่งสมบูรณ์ แต่เป็นความมั่งคั่งที่อยู่ในความสงบนะคะ สัญลักษณ์ของช้างงวงลงนะคะ และก็เป็นบรรยากาศ อันนี้เป็นชื่อนะคะ ศาลปะกำช้างนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในศาลนะ ก็จะเห็นว่านะจะมีสัญลักษณ์ของช้าง ซึ่งสมัยก่อนบ้านเพนียดที่โยมเพ็ญอยู่นะ เป็นที่อยู่ของช้าง หรือว่ามีช้างจำนวนมากนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าเพนียดคล้องช้างนะ แล้วก็พระนารายณ์ก็เคยมาคล้องช้างที่บ้านเพนียดด้วยนะคะ ที่เห็นในภาพแล้วก็จะเห็นสายปะกำช้างนะ ที่นายพรานเขาจะลงอาคม แล้วก็สายของสายปะกำนะ หรือว่าเส้นแค่นี้นะ ก็สามารถคล้องช้างจนช้างหมดเรี่ยวหมดแรงได้ในสมัยก่อนนะ เป็นเหมือนกับว่าเป็นอาวุธคู่ใจของนายพรานในการที่จะปราบช้างพยศอะไรประมาณนั้นนะ อันนี้คือบรรยากาศภายในศาลปะกำช้างนะ นำภาพนะ บรรยากาศของวิถีประชานะ ที่หมู่บ้านที่โยมเพ็ญอาศัยอยู่นะคะ นำให้ทุกท่านได้รับชมเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศคลิปนะคะ จะทำให้รู้สึกว่าตื่นเต้นไปกับคลิปด้วยนะ เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้หาดูยากค่ะ